ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ ดูนี่ทีวีนะครับ อ่า เราก็อยู่กับเกม Smash Legends นะ เออ ผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกลายลายเป็นคนสร้างเหรอ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ก็คือแบบว่า เห็นพี่ช็อตตี้บูจว่าเขาเอามาลงก็เลยเอามาเล่นครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะ แบบมาใหม่เลย ยินดีต้อนรับ เข้ารออยู่เลย อืม ไปครับ ฝึกซ้อมตามที่มันบอกวิ่งเล่นเดินตี ดีมากทีนี้เราขึ้นข้างบน ขึ้นไงวะ กดกระโดด ภาพสวยนะ น่ารักดี ชอบ อะไรยึดจุด อ๋อ อันนี้ก็ให้ตีนะ น่าจะให้ตีแหละ เลือดพันห้า โอเค มันก็สอนวิ่ง ตีไป ตีไป โดดไป อ่าอ๋อมีเกาะด้วยเหรอ โอเค แล้วก็ยึดจุด เกมเสียงดังไปอะ ลดเสียงเกมหน่อย เฮ้ย อันนี้ skill เหรอ โคตรจะเท่ นี่ นี่ ต่อไปอะไรอีกอะ ใช้ ultimate พิชิตศัตรู เด็ดแค่นี้มันเบเบสถานฟ้านี่ว่ะ ถังสถานฟ้า เฮ้ย ตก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  โอเค อ่า พร้อมผจญภัยครับ ฝึกสอนเสร็จเรียบร้อย เราจะตั้งชื่อว่า Seven Crush C Seven Crush นี่ C ต้องเป็นตัวใหญ่ดิ C ต้องเป็นตัวใหญ่ นี่ เริ่มมาดิครับ อยากได้ตัวเนี่ย ตัวหมา อ๋อ เป็นบอทนะ เดี๋ยวเล่นกับบอทเล่นกับบอทเล่นกับบอทก่อน ฝึกซ้อมก่อน ยึดจุดครับยึดจุด เอ้ย มัวมัวจัด มัวจัดหมดเลย โอ้ skill โคตรแคบอ่ะ นี่ไง ออกไปจากพื้นที่ของข้าซะ ตีแล้ว ตีแล้วไอ้นี่โทรศัพท์สั่นด้วย เฮ้ย ไม่โดน มาแล้ว ulti จะมาแล้ว นี่ไง เออ ulti แม่ง ไอ้นี่ไม่ได้ อะไรวะ control ไม่ได้ มันจะปัดไปอย่างเดียวเลย เออ อะไรเรามาทำไมเราเออ อะไรหนูน้อยหมดแดง แดนแดนแดงโอ้ อืม นี่ไง ออกไปจากวงเขาซะ ไป นี่ไงฟาดหน้าหงายไปดิ เฮ้ยจะครบแล้ววงจะเต็มแล้ว มาทำไมล่ะพวก ชนะพอดี โอ้เก็บคนเดียวเลยอะครับ ไม่อยากจะขิงอะ เอ็ม วี พี นี่ Smash Legend โอ้โห เอ็ม วี พี ว่ะ ตัวแม่งเหมือนเกย์เลยตัวใหญ่อะ โอเคมันมีให้เล่นถึงสองร้อยครั้งอะ เริ่มก่อนเลย เล่นตามเพโซของเกมไปก่อนนะ เฮ้ย ต่อไว้จัด แต่คนเล่นเยอะน่าจะเจอคนแล้วมั้งไม่น่าจะเจอกับบอทแล้ว ยึดดินแดน Smash มาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับเปิดก่อนได้เปรียบ คนหรือบอทวะพวกมึงอะพวกพวกมึงคนหรือบอทวะอยากรู้ นี่ไง นี่ไงป้าโอ้โหบินไปดิ บินไปดิเอาลงมาทำไมอะไรแปลงร่างเหรอ นี่ไง Smash เบเบสถานฟ้าเออลวกเฮ้ยยังไม่ลวกยังไม่ตาย นี่ไงฟันนาอะไรป้า นี่ไง ลงไปดิ คนหรือบอทวะอยากรู้ นี่ไงมาดิครับทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอ๋อ กดกระโดดแล้วกด skill แม่ง ทุบลงมา อย่างนี้เอาไม่โดน นี่อุ๊ยบังอาจ นี่ไงโอ้ไม่เคยโดนเลยกู ultimate skill Smasher โอ้โหมาดิเดี๋ยวทานฟ้าโอ้โหแตกสอง แตกสามไม่ดีโอ้โหแตกหมดแตกหมดอือมา เปิดก่อนได้เปรียบมาดิก็มาดิครับก็โอ้ เลือดเก็บไง อ๋อ กดที่ปุ่มได้เลยนี่ไงแม่ขึ้นมาหลอกโอ้ไอสอง คงทักมา โอ้โหจบละ match over นี่ภาษาอังกฤษก็ต้องมา เอ็ม วี พี อะครับไอ้น้องแต่มันไม่มีขึ้น score kill นะแบบเนี้ย คนหรือบอทวะเมื่อกี้ เฮ้ยน่าจะคนแหละ ดูดิมีความมีค่าความสำเร็จด้วยชนะสองครั้งด้วย บิตเตอร์อะไรคือบิตเตอร์ปะ โอเคเอาเปิดกล่องครับ เปิดกล่องได้ละ เปิดมาได้อะไรเอ่ย แล้วไงต่อ กดเหรอ โอ้ ได้ยี่สิบห้าเหรียญครับ ก็ได้อยู่ อ๋อ แล้วก็ได้อัปเกรดตัวละครใช่ปะ ใช่แหละ มันเป็นรูปอย่างเงี้ย ต้องเป็นอัปเกรดแล้วล่ะ โอเค ฮีโร่ กด ใช้ยี่สิบเหรียญ โอ้โห มียี่สิบห้าเหรียญ เอารอดทั้งหมดเลย <coughs> พออัพมันก็จะมีบอกเลเวลนะครับ เลเวล บวก บวกหนึ่งก็เป็นเลเวลสอง เออ ไม่น่าพูดเลยนะ นี่ก็จะบวกเลือดอะไรพวกนี้นะ ทักษะนู่นนี่ ดาบงดาเบจ ก็จะบวกมากขึ้น โอเค เฮ้ย อ๋อ ปลดล็อก นี่ เห็นแล้วล่ะ เห็นแล้ว นี่ผมอยากได้ตัวนี้เว้ย ตัวนี้เลย โคตรเท่ แม่ง ซามูไรจ๋า ซามูไรจัดๆอะ อยากได้อะ ต้องทำไงเงี้ย นี่คืออะไรอะ อยากได้ต้องทำอะไร ต้องลองครับ ลองก่อน มันมีให้ลองอะ ลองเข้าไปเล่นก่อน นี่ตัวมันน่าจะเยอะนะ เฮ้ยแค่โคตรเท่ ดูดิ ดูท่ายืนดิ นี่มัน ปานอัก ปานอัศนี รูปแบบที่หนึ่ง พุ่งฟัน เฮ้ย โอ้โห ฟันกลางอากาศ โอ้โห อ๋อ มัน มันยกนี่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว โอ้โคตรเท่ เฮ้ย อ๋อ ไม่งัด นี่ เฮ้ย โอ้โห skill reload เร็วจัด บอกเลย เฮ้ย โคตรเท่ ปึ๊บ เดี๋ยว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 ชิวว้าว โอ้ my god แต่มันเสียดาย มัน มันตีแบบว่า มันไม่ได้ตีต่อเนื่องไง เข้าใจ คือมันตีแบบว่า โอ้มอยว่ามูชินเดนานี่ อืม ตีประมาณนี้ อืม ว้าวว้าวว้าว อืม ไม่ใช่โคตรเท่ พุ่งไปปุ๊บ ปึ๊บ เนี่ย นะ เฮ้ย แล้วถ้าเราพุ่งไปปุ๊บ กระโดด เฮ้ย ได้ ได้ ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ ลงมาสับอีกที นี่ ไม่โดน โอ้ว้าว ฮึบ นี่ โอ้ เกมนี้น่าจะต้องเน้นกระโดดนะ นี่ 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 เฮ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วพุ่งฟันอีกที โอ้ ดีเลยจัดจัด ดีเลยจัดจัด บอกเลย อืม ดีเลยจัดจัด เดี๋ยวนะ ถ้าเราลองตก เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ไม่ได้แดก อ๋อ เฮ้ย นี่ เฮ้ยมันเท่นะ ผมชอบอ่ะ โอ้โหโคตรเท่ คอมโบโคตรเท่บอกเลย แต่ว่ามันเสียดายคือเสียอย่างเดียวคือมันตีทีเดียวไง มันตีต่อเนื่องก็มีแค่ skill มัน อย่าง skill สองปุ๊บ เอ้ย skill หนึ่งงัดอย่างเดียว งัด ตี เฮ้ย เดี๋ยว หน้านี้ทำไม แป๊บนึงนะ งัด ตี งัด ที ตี เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้สามทีดิ นี่ หนึ่ง สอง สาม แฮะ งัด ตี ตี โอ้โหโคตรเท่ บอกเลยพอแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ แฟชั่นครับดูแฟชั่นหน่อย อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ นี่คือ skill นะครับ เป็น skill อ๋อ นี่คือชุดแฟชั่นจะอยู่ทางนี้ ทางขวา เฮ้ย เท่ เท่จัด นี่ซามูไรจ๋า เป็นตัวอะไรวะ แมวหมา หมาหรือแมว แมว อันนี้คือเอฟเฟกต์สแมเอฟเฟกต์ smash อ๋อ เอฟเฟกต์คืนชีพ คืออะไร คืออะไร มีแค่นี้ นี่คืออะไร อ๋อ เวลาตายแล้วเกิดใหม่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นารูโด อ๋อ โอ้โคตรเท่ พอ อะไร เป็ด เฮ้ย เท่ เป็ดถือไม้กวาด ทำอะไรได้อะ โอ้โห น่ารักจ้ะ อุ้ยแต่ skill มัน cooldown ไวมาก
Treats to me!
ทำอะไรวะ ฮิวเหรอ
Everyone, give me your strength.
ยังไงต่อ กดครบสามทีแล้วไง ต่อ
Gather your courage.
เฮ้ย เดี๋ยว มีปีกอย่างนี้แสดงว่า
Take this!
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอะ ป่า
Stop right there!
โคตรปั่น อย่างนี้ก็ต้อง
One is here.
โอ้ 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 my god
One spear!
โอ้
Bullseye!
โอ้
All right!
โอ้ นี่นะ นี่หรือ
Power of justice!
น้องเป็ด นี่หรือน้องเป็ดที่เรารู้จัก เจ้าร้ายยิ่งนัก เนี่ย มือเท้าเข้าซอก อย่าเพิ่งลองดีกว่า เราไปบวกกันก่อนดีกว่าปะ โอเค เกมมันเพิ่งเปิดมีอะไร แจกมั่งปะวะ ไม่มีอะไรแนะนำเลย มาแล้วครับ จะมา Smash Legend อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายนะครับนะ เสียงพัดลมน่าจะเข้าอ่ะ มาแล้วนี่เจอคนหมดเลยเห็นไหมผมอยู่ฝั่งฝั่งขวา มาถึงเปิดก่อนได้เปรียบว่าบินไปแล้วหนึ่งศพ นี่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 จับไปสอง โอ้โหไปชาร์จ แตกสองครับแตกสองอะไรอะไรอ้วนป้าโอ้โหตายเลยครับเจอคอมโบ เฮ้ยอันนี้อันนี้คืออะไร ฮ่อ เบเบสตาฟ้าไปเลยเต่าขนองไปเลย นี่ป้าว่าไง นี่ไง ป้าไม่รอดหรอกป้าป้าไม่รอดหรอก คนเดียวเก็บสามครับ นี่ไง เฮ้ยทำอะไรทำอะไรไม่รู้ อืมอะไรทำอะไรน้องเป็ด น้องเป็ดมาใช้ตรงนี้มาใช้อะไรตรงนี้ใช้ตรงนี้ด้วย วะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ยใครวะเอาเพื่อน คนหรือบอทเนี่ยฮะ มันจะยึดจุดอย่างเดียวเลยอ่ะ อีฟันหน้าให้ มาดีครับน้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ด เอ้ยชนะว่ะง่ายๆ easy good game อีกสักตาไปติดลมติดลม ติดลมจัดเฮ้ยรู้สึกว่า เห็นพี่อะไรวะช็อตตี้เขาบอกว่ามัน มันแจกไอ้นี่ด้วยนี่ เขาเรียกว่าอะไร แจก skin มะ skin โจรสลัด อะไรสักอย่างนี่แหละที่อะไรอะ รางวัล reset สนามประลองคืออะไรอะ reset สนามประลองคืออะไรวะ อ๋อ ว้า ยึดดินแดนอ๋อหมดยึดดินแดนของฟรีของฟรี อะไรฟรีอะไรคือฟรีนี่ รับฟรีนะครับกุญแจ ของฟรีใครๆก็เอาเลย นี่อะไร นี่คือ คืออะไรอะ วอลเปเปอร์เหรอ เฮ้ยอะไรนี่คือตัวอะไรหุ่นยนต์เหรอนี่อ่ะ อันนี้ด้วย อีโมจิ ตำนาน ได้ ได้ได้ตัวใหม่มาครับนี่ชื่อว่าเรด เฮ้ย โอ้ เยลลู เป็นไก่ยักษ์ นี่อะไร อันนี้จะปลดตัวเหรอ อ๋อปลดตัวอลิส ปลดตัวอลิสแล้วโอ้ปลดปลดเยอะอยู่ อุ้ยปลดเยอะอยู่นะเยอะอยู่ นี่จับน่ารัก ตัวละคร อ๋อให้กดเลือกอย่างนี้ นี่ไงมันมี มันมีไอ้นี่ นี่ไง ไหนอะ นี่ไงไหนอะ คืออะไรอะ เอ๊ะ ไหนวะ ไม่เห็นได้ชุดเลย จะลองไหมเนี่ย ไว้ที่หลังแล้วกัน ก็สำหรับผมวันนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้กับการเปิดกล่องแล้วกัน ไป สวยยี่สิบห้าเหรียญครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า